ต่อมาที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือกบ9ดาวนั่นเอง ซึ่งกบ9ดาวตรงนี้จะแจกในกิจกรรมตรงนี้เพียงแค่1ตัวเท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลยแพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปข้อมูล Ranger ประจำเดือนมีนาคม หรือว่า Ranger ครบรอบ 11 ปีนั่นเอง ซึ่งตอน 10 โมงเช้าของวันนี้ตัวเกมได้ทำการประกาศออกมาแล้วว่าจะมีกิจกรรมร้านค้าอีเวนต์เข้ามา ซึ่งร้านค้าอีเวนต์ตรงนี้ถ้าใครที่เอาไปแปลภาษาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าให้แปลเป็นอังกฤษหรือว่าไปแปลเป็นภาษาที่มันคล้ายๆกับภาษาบ้านเขาดีกว่า เพราะว่าถ้าแปลแบบนี้ปุ๊บเรามาถอดข้อความเอง มันจะตรงเป๊ะเลย แต่ว่าการถอดข้อความผมไม่รู้ว่าทางไทยเขาจะถอดแบบไหน แต่ส่วนตัวผมไปถอดมาแล้ว มันคือจะเริ่มจัดกิจกรรมร้านค้าอีเวนต์ขึ้น น่าจะเข้ามาช่วงวันที่ 28 ของเดือนนี้เลย ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ก็จะมีการเข้าเพิ่มเนื้อหาใหม่เข้ามาก็คือร้านค้าอีเวนต์ซึ่งในร้านค้าอีเวนต์ถ้าเราอิงตามรูปก็จะมี Ranger ตัวใหม่ที่เป็น Ranger ตัวของแซลลี่แล้วก็มีรูปของรูบี้แล้วก็จะมีกบ9ดาวด้วยนั่นเอง ถามว่าของรางวัลในที่นี้มันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ผมให้อิงจากครบรอบ 10 ปีเลย ก็จะเป็นของรางวัลพวกนั้นเลย หรือใครที่ไม่รู้ว่าของรางวัล 10 ปีมีอะไรบ้าง ก็ให้มาเทียบกับร้านค้ากิลได้เลย ก็จะเหมือนกันเด๊ะๆเลย ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ จะมีคล้ายคลึงกันมากๆ แต่ว่าจะไม่มีหีบเลือกแบบจุติขั้นสูงแบบนี้จะเป็นหีบเลือกแบบจุติแบบรวมมาแทนนั่นเอง แล้วก็วัตถุดิบก็จะไม่มีแยกแบบนี้ วัตถุดิบก็จะเป็นวัตถุดิบยำรวม แล้วก็ให้เราเลือกแบบ จำกัดนั่นเองก็จะมีจำกัดแล้วแต่บางรอบแล้วกันว่าเขาจะให้แลกเท่าไหร่ แล้วก็จะมีบางอย่างเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นแลกเปลี่ยนเป็นขนนกแลกเปลี่ยนเป็นเพชรกิวหรือว่าจะแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญเองแบบนี้ก็เพิ่มเข้ามาในทุกรอบอยู่แล้วใครที่เคยผ่านกิจกรรมร้านค้าอีเวนต์ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันมีอะไรอยู่ในตู้นั้นบ้างอันดับแรกเลยก็สำหรับ Ranger ตัวแลกเปลี่ยนไม่รู้ว่าเขาจะเอา Ranger เจ้าตัวของแซลลี่มาอยู่ในร้านค้าแลกเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วก็ให้แลกแบบจำกัดก็คือ ID ละประมาณ1ตัวเพราะว่ามันอาจจะทำมาเป็น Ranger ตัว limited นั่นเองหรืออาจจะฉีกไปอีกแบบหนึ่งก็ได้ที่จะเป็นแซลลี่แบบ Ranger แจกในกิจกรรมกงล้อซึ่งถ้าอยู่ในรูปแบบของกิจกรรมกงล้อปุ๊บตัวของแซลลี่จะสามารถทำตัว P100 ได้แบบง่ายๆเลยสายฟรีก็สามารถทำได้แบบนี้ก็ถือว่าจะเข้าถึงกันได้เยอะมากๆและของรางวัลชิ้นต่อมาที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือกบ9ดาวนั่นเองซึ่งกบ9ดาวตรงนี้จะแจกในกิจกรรมตรงนี้เพียงแค่1ตัวเท่านั้นไม่รู้ว่าในตารางล็อกอินหรือว่าในภารกิจจะมีการแจกเพิ่มเติมอีกไหมแต่ผมไปดูภารกิจมาแล้วแหละว่าภารกิจมันไม่มีกบ9ดาวอยู่ผมคิดว่ากบ9ดาวน่าจะไปเพิ่มในตารางล็อกอินแถวแถววันที่20ประมาณนี้เลยจะแทนที่ตำแหน่งของกบ Ultra แล้วก็เอากบ Ultra ขยับมาอยู่วันแถวแถววันที่15ประมาณนี้เท่าที่ผมได้ดูก็คือตารางล็อกอินอาจจะเหมือนกับปีก่อนๆหน้านี้เลยอาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีกบ9ดาวแทรกกันเองคร่าวๆก็น่าจะมีกบ9ดาวแจกประมาณ2ตัวกันเลยแล้วก็หินปลุกพลังน่าจะมีแน่นอนในร้านค้าอีเวนต์น่าจะมีประมาณ1ชิ้นแล้วก็ขนนกฟีนิกซ์ก็จะมีในนั้นเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจำกัดการแลกแค่1ครั้งหรือว่าจำกัดการแลกสูงสุด3ครั้งหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันว่ารอบนี้เขาจะแจกหนักหรือเปล่าเพราะว่าเขาแจกโทเค็นมาแบบนี้มันแจกมาเยอะมากๆผมคิดว่าถ้าแจกมาเยอะขนาดนี้ของรางวัลที่ให้เราแลกก็น่าจะมีเยอะตามไปด้วยนั่นเองและอย่างต่อมากบไฮเปอร์เลียวนาดทุกรอบเขาจะให้เราแลกจำกัดเพียงแค่1ตัวเท่านั้นไม่รู้ว่ารอบนี้เขาจะเพิ่มมาเป็น2ตัวหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นครบรอบพิเศษของตัวเกมแล้วก็เป็นครบรอบวันเปิดตัวของตัวเกมด้วยก็คือเปิดตัวในเดือนของมีนาคมนั่นเองผมก็คิดว่าถ้าเขาเพิ่มเข้ามาเป็น2ตัวต่อกิจกรรมผมว่ามันน่าจะคุ้มมากๆและส่วนต่อมาคือกบอุลตร้าเลียวนาดหรือว่ากบอันตาเองซึ่งกบอันตาตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะให้แลกจำกัดเพียงแค่2ตัวเท่านั้นเหมือนรอบก่อนๆหน้านี้ที่ใช้ก็ใช้อยู่ประมาณ50โทเค็นในการแลกเปลี่ยนผมก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้เหมือนกันแล้วก็หีบเลือก Ranger แบบนี้อาจจะไม่มีอาจจะเป็นหีบเลือก Ranger จุติที่มีทุกตัวเลยแต่ว่าเลือกจำกัดได้แค่อย่างละ5ตัวเท่านั้นแบบนี้ก็อาจจะทำมาเหมือนเดิมเลยแล้วก็สำหรับเขี้ยวตรงนี้ก็น่าจะมีให้แลกเหมือนเดิม ก็คือจะให้เราแลกประมาณ3ครั้งต่อกิจกรรมแล้วก็จะมีพวกของคัมภีร์โบราณพวกนี้ก็เพิ่มเข้ามาอยู่ในแต่ละรอบอยู่แล้ว และที่สำคัญเลยที่เพิ่มเข้ามาน่าจะมีกล่องทางด้านของวัตถุดิบในการอัปเกรดเรนเจอร์9ดาวแล้วก็น้ำยาสายธาตุของเรนเจอร์ด้วยแบบนี้ก็น่าจะเพิ่มเข้ามาแล้วก็ให้แลกจำกัดอย่างละ5หรือไม่ก็อาจจะเป็นอย่างละ3เหมือนเดิมแล้วก็จะมีพวกของขนนกเหรียญหรือว่าจะเป็นของรางวัลจีปาถะอื่นๆก็จะมีเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลอื่นๆต่างๆก็สามารถมาดูกันได้ในร้านค้ากิวได้เลยเพราะว่าตัวเกมก็น่าจะอัปเดตมาเร็วๆนี้แหละก็น่าจะได้เห็นกันทุกคนแล้วสำหรับกิจกรรมหน้าต่างตรงนี้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็ถือว่า เป็นการอุ่นเครื่องรอละกันสำหรับข้อมูลตรงนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ข้อมูลของ Ranger ตอนนี้ก็มีการปล่อยรูปออกมาแล้วซึ่งรูปตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นรูปจริงเลยเพราะว่าทาง Twitter แล้วก็ทาง LINE ของทางการของเกม Ranger เป็นคนโพสต์มาจริงๆไม่มีการตัดต่อใดๆสำหรับรูปหลุดในวันนี้ที่เขาได้ทำการ spoil ออกมาก็คือรูปของแซลลี่ที่ยืนคู่กับลูบี้แล้วก็ยืนคู่กับกบ9ดาวซึ่งข้อมูลตรงนี้ถ้าเอาไปแปลความมาปุ๊บมันจะแปลความได้เป็นแบบจะเริ่มจัดกิจกรรมขึ้นก็คือจัดกิจกรรมร้านค้าอีเวนต์นั่นเองสำหรับร้านค้าอีเวนต์ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าในการแลกเปลี่ยนของรางวัลอื่นๆต่างๆในกิจกรรมที่เราได้พูดไปข้างต้นเลยประมาณนั้นเลยและที่สำคัญเลยที่เราสังเกตเห็นก็คือตัวของแซลลี่ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับรูปก่อนหน้านี้ที่ตัวเกมได้ทำการโพสต์ออกมาหรือว่าทางเพจทางการได้ทำการโพสต์รูปออกมาก็จะคือรูปของเรนเจอร์4ตัวในธีมครบรอบ11ปีตอนนี้ก็ได้เฉลยมาแล้ว1ตัวก็แสดงว่าเรนเจอร์ที่จะเข้ามาในเดือนหน้ามีทั้งหมด4ตัวแล้วก็จะเป็นตัวแจก1ตัวนั่นเอง สำหรับเจ้าตัวของแซลลี่ตัวแจกตัวนี้ผมคิดว่าความเก่งกาจอาจจะไม่ได้ค่อยแบบโหดอะไรมากนักแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำมาเพื่อขายแล้วก็ทำมาเพื่อสะสมเท่านั้นก็สำหรับใครที่ล็อกอินเข้าทันก็น่าจะได้ตัวแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เข้าไปครอบครองแหละส่วนตัวผมก็ชื่นชอบเหมือนกันสำหรับ ตัวละครในเดือนหน้าและที่สำคัญเลยเรนเจอร์3ตัวที่อยู่ในเงามืดตรงนี้ถ้าถามว่ามันจะเป็นธีมอะไรล่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นธีมคล้ายๆกับพวกแบบตัวละครในแต่ละชาติไหมหรืออาจจะเป็นตัวละครของชาติไทยก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าตัวเกมน่ะเขาเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างเช่นตัวที่อยู่ในหน้าต่างของ ID หลักของผมตัวแรกที่เราจะเห็นกันก็จะเป็นพวกของเทพกรีกหรือว่าเทพกรีกโรมันนั่นเองซึ่งเขาก็ทำมาเหมือนกันก็จะเป็นพวกบาวโคนี่แล้วก็เจสสิก้าซึ่งเป็นธีมของกรีกโรมันซึ่งแบบนี้มันเป็นธีมของตะวันตกเลยแล้วก็สำหรับทางอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสามก๊กอันนี้ก็มาเหมือนกันซึ่งนี้เป็นธีมจีนเลยผมคิดว่ารอบนี้ก็น่าจะทำมาคล้ายๆกับ feel นี้เลยอย่างเช่นตัวที่เราเห็นในเงาตัวแรกก็คือจะเป็นตัวที่ทาง คนไทยได้ทำการออกแบบมา อย่างเช่นเจ้าตัวของบราวน์ตรงนี้ อย่างเช่นตัวตรงกลางตรงนี้ก็เป็นบราวน์สยามนั่นเอง ซึ่งตรงนี้คนไทยออกแบบเองเลยบอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยมากๆ ที่ได้ทำการออกแบบเรนเจอร์ตัวเทพๆแบบนี้ และสวยงามจริงๆ ผมชอบมากๆเรนเจอร์ตัวนี้ ยังไงผมคิดว่าตัวนี้น่าจะทำเป็นเรนเจอร์แสงมืดแน่นอน เพราะว่าเขาได้ทำการชนะเป็นอันดับหนึ่งเลย โอ้โห คือสุดจริงๆคนนี้ และตัวอีก 2 ตัวที่อยู่ข้างๆ ถามว่าเป็นเรนเจอร์ตัวไหน ถ้าเราสังเกตเงาของเขาสำหรับเรนเจอร์ทางด้านขวามือที่เราได้เห็นกัน ผมคิดว่าเรนเจอร์ที่มันมีหูแบบนี้ มันหนีไม่พ้นตัวของมูนแน่นอนแหละ ถึงแม้ว่ามูนจะไม่มีหู แต่ว่าถ้าเราอิงจากหมวกแบบนี้แล้ว เขาน่าจะทำเป็นสัญลักษณ์พิเศษ หรือไม่ก็ที่ครอบหูพิเศษเข้ามา และหัวกลมๆแบบนี้ผมคิดได้ตัวเดียวเท่านั้นก็คือเจ้าตัวของมูนนั่นเอง ซึ่งตัวของมูนถ้าทำมาผมคิดว่ามันน่าจะทำมาเฟี้ยวแหละ แล้วก็น่าจะทำมาเป็นเรนเจอร์ธีมคล้ายๆกับแนวพวกแบบซามูไรญี่ปุ่นแบบนี้ เนื่องจากว่า เขามีการสวมหมวกที่คล้ายๆกับหมวกสามเหลี่ยมเหมือนบาวพเนจร แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวไว้ข้างหลังด้วย แล้วก็มีขนสัตว์ที่ติดไว้แถวแถวหัวไหล่ด้วย อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ผมเดาดูแล้วมันก็น่าจะเป็นธีมประมาณนี้เลย ส่วนตัวต่อมาตัวทางด้านซ้ายมือผมคิดว่าน่าจะอิงมาจากแบบของไทยเลยที่เป็นคล้ายๆกับตัวของบราวนิวซึ่งตรงนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้สูงมากๆ แต่ถ้าให้ผมฉีกไปอีกแบบหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นคล้ายๆกับตัวของแซลลี่ในชุดสิงโตของประเทศจีน ก็คือจะเป็น แนวตรุษจีนเลยแบบนี้ อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกัน เพราะว่าการที่มันจะมีหนวดแบบนี้แล้วก็มีแบบฟู่ที่มันเป็นคอแบบนี้ผมก็คิดได้แค่ตัวเดียวก็คือ จะเป็นชุดของมังกรในตรุษจีน หรือไม่ก็ชุดของสิงโตในวันตรุษจีนนั่นเอง อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้สูงมากๆ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในธีมรอบนี้จะเป็นชุดประจำชาติหรือเปล่าอ่ะก็มารอลุ้นกันอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นยุคของประวัติศาสตร์ของโลก แบบประวัติศาสตร์ของประเทศต่างๆ แบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็รอลุ้นกันอีกทีละกัน และที่สำคัญเลย ตัวเกมจะมีการเฉลยแบบนี้มาอยู่เรื่อยๆ จนถึงวันที่ 27 กันเลย ก็รอติดตามกันได้เพราะว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีการปล่อยรูปหลุดของเรนเจอร์ทั้ง 3 ตัวออกมา แล้วก็น่าจะเป็นวิดีโอ teaser มาในวันที่ 28 ด้วยสำหรับข้อมูลตรงนี้ก็ไปรอลุ้นหน้างานกันอีกทีละกันว่าจะเป็นแบบไหน แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับความสามารถเท่าที่ผมไปอิงจากข้อมูลมาแล้ว แล้วบวกกับตอนนี้ยังมีบั๊กอยู่ ซึ่งบั๊กตอนนี้ที่เราเห็นกันเยอะมากๆ ก็เป็นบั๊ก collabo สูตรลับตำรับ dungeon ที่มีการปล่อยเรนเจอร์และทำให้ combo เพิ่มแร่1,000 หน่วยหายไปด้วย ซึ่งผมคิดว่าข้อมูลตรงนี้อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ผิด แต่แค่เป็นข้อมูลที่เขาทำมาไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อที่จะรองรับเรนเจอร์ตัวใหม่หรือเปล่า อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน ซึ่งความสามารถที่ยังไม่ได้มาตอนนี้ก็คือความสามารถในการต่อต้านเพิ่มแร่1,000 หน่วยนั่นเอง และถามว่า มันจะทำมาเร็วๆนี้หรือเปล่า ผมก็คิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆ ยิ่งเป็นครบรอบของตัวเกมอะไรใหม่ๆ ก็น่าจะทำมาเหมือนกัน และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือจะมีการเพิ่มเกียร์ตู้ใหม่เข้ามา ซึ่งเกียร์ตู้ใหม่ในรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกียร์ครบรอบ 11 ปี ไม่รู้ว่าเขาจะทำมาใหม่ 3 ชิ้นหรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำมาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ซึ่งธีมในรอบนี้ถ้าให้อิงจากหน้าโหลดเกมที่ตัวเกมเคยทำมาก่อนหน้านี้ที่เป็น ในธีมของยุทธศาสตร์ผี ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้แหละ ที่เขาจะทำมาเป็นเกียร์ชิ้นใหม่ ซึ่งเกียร์ชิ้นใหม่ในรอบนี้ที่ผมคาดเดาไว้ ถ้าไม่ทำมา 3 ชิ้นก็ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวที่ผมคิดว่าน่าจะทำมา ก็น่าจะต้องทำเป็นเกียร์อาวุธโดนแน่นอน ซึ่งในธีมในรอบนี้ก็คงจะเห็นอาวุธกันแล้วแหละว่ามันเป็นเงา และผมคิดว่าเงามันมีโอกาสที่จะทำมาเป็นเกียร์อาวุธตัวแน่นอนสูงมากๆ และถ้าทำมา 3 ชิ้น ผมว่ามันน่าจะครอบคลุมมากกว่า อย่างเช่นทำมาเป็นเงาเป็นหมวกหรือเป็นเสื้อแบบนี้ ผมคิดว่าน่าจะโอเคกว่ามากกว่าแบบทำมาแค่ 1 ชิ้นแบบนี้ ก็รอติดตามกันละกันว่าตัวเกมจะทำมากี่ชิ้น หรือว่าไม่ทำมาเลยก็รอลุ้นกันอีกที แต่ผมคิดว่ามันครบรอบ 11 ปีแล้ว มันก็ควรทำมาใหม่ 1 ชิ้นไหม อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย และหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาที่หน้าต่าง ID หลัก แล้วก็ต้องจัดทีมแบบนี้ด้วย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เล่นมาไม่ทันก็อาจจะไม่ทันเรนเจอร์พวกนี้ก็ได้ ซึ่งเรนเจอร์พวกนี้ถามว่าเปิดหาในตู้กาชาได้ไหม บางตัวสามารถเปิดหาได้ แต่ว่าบางตัวมันไม่มีให้เปิดหาแล้ว อย่างเช่นเจ้าตัวของพิงกี้กวนอูแบบนี้มันเคยเป็นตัว limited ที่เอามาแจกในรอบก่อน คือจะเป็นพิงกี้ขุนพลแห่งโจกก ในรอบนี้น่าจะเป็นธีมของสามก๊กเลย ก็จะอิงจากนิยายของสามก๊กที่เขานำมาทำเป็นเรนเจอร์ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะเห็นแปลกหูแปลกตาก็คือเจ้าตัวของช็อกโก้ริบบิ้น ซึ่งตัวนี้อาจจะมองว่ามันเป็นเรนเจอร์ตัวของบราวก็ได้ แต่ที่จริงมันเป็นน้องสาวของบราวและที่เราเห็นในเงาก็คือเงาเนี่ยมันมีความละม้ายคล้ายคลึงกับบราวเรนเจอร์ตัวที่ 2 มากๆ แต่ผมคิดว่าบราวเนี่ยเขาไม่น่าจะทำมา 2 ตัว แต่มันมีโอกาสไปเป็นไปได้สูงมากๆ ที่จะทำบราว1ตัว แล้วก็ช็อกโก้1ตัว เพราะว่ามันเป็นพี่น้องกันนั่นเอง ถ้าแบบเรานึกภาพไม่ออกก็ให้ย้อนไปตอนที่โคนี่แฝดเข้ามาก็คือในรอบของฮาโลวีนที่เขาได้ทำตัวของโคนี่แฝดเข้ามา ซึ่งผมคิดว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่รอบนี้จะทำเรนเจอร์บราวมาถึง 2 ตัวนั่นเอง ถ้าทำตัวหนึ่งเป็นบราวน์ถ้าทำอีกตัวหนึ่งเป็นช็อกโก้ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเลี่ยงได้แหละ เพราะว่ามันไม่ใช่เรนเจอร์ตัวประเภทเดียวกัน แต่ว่ามันเป็นเรนเจอร์พี่น้องกันเฉยๆ ประมาณนี้อ่ะก็สำหรับข้อมูลในวันนี้ผมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ส่วนข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวถ้าเรามีอีกเราค่อยมาอธิบายกันอีกทีละกัน ก็สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะจัดแพ็กเกจไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถาม rate ราคา แล้วก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่ อยากจะเติมแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปข้อมูลข่าวสารก็ไว้ประมาณนี้กันส่วนใครที่คิดต่างยังไงหรือว่าคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ